โอ้โหน่ารับประทานจริงๆ อืมหอมมันหอมน้ำปลาร้าเหลือเกิน น้ำปลาร้าสูตรนี้ลุงทำลุงเอง อร่อยมากๆเลย ครับสวัสดีครับวันนี้ลุงจุนจะมาแกงเปรอะหน่อไม้สดให้ลูกหลานได้ดูว่าทำอย่างไรถึงจะอร่อยเดี๋ยวตามมาดูกัน ลุงจะใช้ผักอะไร มีผักชะอมแมงลัก แล้วก็ฟักทองเห็ด แล้วก็หน่อไม้ หน่อไม้ก็ต้องเอามาหั่นให้เป็นชิ้นๆ เนี่ยชิ้นๆบางๆเนี่ยเราต้องเอาหน่อไม้เนี่ยที่หั่นไว้เนี่ยมาต้มน้ำทิ้งหนึ่งน้ำเพราะถ้าไม่ต้มไม่ได้มันมันจะทำให้ฝาดและเฟื่อน เนี่ยใส่ลงไปเลย ต้มไป อันนี้ลุงเด็ดใบยะนางใส่ผสมกับน้ำแล้วเพื่อจะขยำ เอาน้ำใบยะนางนี่ไปแกงเปรอะ ที่จะขาดไม่ได้เลยแกงเปรอะมันทำให้ช่วยให้หน่อไม้เราหายเฟื่อนช่วยให้มีรสชาติดีสีสันดี และหอม อ่าตอนนี้ได้แล้วใบยะนางที่ลุงได้ขยำไว้ ลุงก็จะกรอง เอาเฉพาะน้ำ กรอง ใช้กระชอนกรอง เอาเฉพาะน้ำกระลาด แล้วก็บีบ บีบ อ่าแล้วก็กรองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เทกลับมาใส่ กระมังอันนี้ไว้ก่อนเพื่อจะเอาชามอันนี้ไปกรองหน่อไม้ต่อ เนี่ยหน่อไม้ที่ต้มไว้ ใช้ได้แล้ว ลุงก็จะเอามากรองน้ำ เอาละครับตอนนี้หน่อไม้เรากรองไว้เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วก็ เทลงหม้อกลับเหมือนเดิม เพื่อจะเอาไปตั้งไฟ ครับแล้วก็เทน้ำใบยะนางลงลงตามไป แล้วก็เอาไปตั้ง เตา ปิดฝา ครับต่อมาที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือข้าวเบือ ข้าวเบือเราก็เสด็จน้ำให้แห้งข้าวเบือนี้เป็นเป็นข้าวเหนียว เป็นข้าวเหนียว แล้วก็ตำให้ละเอียด อ่าใช้ได้แล้วข้าวเบือที่ตำไว้อันนี้เราก็ตัก ใส่หม้อเลย ตักใส่หม้อเลย ตักใส่หม้อเลย คนให้ทั่ว แกงเปรอะจะขาดข้าวเบือไม่ได้ ครับตอนนี้ก็ตาม ตามด้วยน้ำปลาร้า ต้มเปรอะแกงเปรอะที่จะขาดไม่ได้ก็คือ น้ำปลาร้าน้ำปลาร้านี้คือลุงทำเอง ลุงทำของลุงเองเลยอร่อยมากๆเลยแต่ถ้าอยากจะเห็นการวิธีการทำท้ายจากคลิปนี้ ครับกดดูได้เลยลูกหลาน เอาไปส้มตำก็ได้เอาไปแกงเปรอะก็ได้เอาไปปรุงใส่แกงอะไรก็ได้หลายหลายอย่าง อันนี้ลุงก็จะใส่แกงเปรอะไป ใส่ถ้าชอบ ก็ใส่มากกว่านี้ก็ได้ เนี่ยพอใส่แล้วจะนัว น่าทานหอม เนี่ยเทลงไปแล้วหอมเลย ต่อไปนี้ก็ต้องใส่ฟักทองได้แล้ว หยิบฟักทองใส่ลงไปเลย เนี่ยฟักทองที่เราหั่นเตรียมมาเนี่ย ต้มเปรอะจะต้องมีฟักทองด้วย แล้วก็ตามไปด้วย เห็ด เนี่ยเห็ดเปรี้ยวเนี่ย คนให้ทั่ว ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เอาละครับตอนนี้ใช้ได้แล้วที่เราเคี่ยวต้มไว้ นี้เราก็จะเหลือใส่ผัก แมงลัก กับชะอมลงไปเลย ครับแล้วก็ ทิ้งพริกเม็ดลงไปเลย จะจะตำก็ได้จะใส่เป็นเม็ดก็ได้ต่อมาเราก็ปรุงรสได้เลยเราก็จะใส่ เม็ดเกลือเม็ดลงไป นิดหน่อย แล้วก็ผงชูรส น้ำตาล น้ำตาลทราย ครับ คนให้ทั่ว แล้วก็ชิม แล้วก็ชิมรส อื้อหือ สุดยอดเลยอร่อยมากๆเลยสูตรนี้ อร่อย เอาละครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟได้แล้ว โอ้โหน่ารับประทานจริงๆ หอมมันหอมน้ำปลาร้าเหลือเกิน น้ำปลาร้าสูตรนี้ลุงทำลุงเอง อร่อยมากๆเลย อร่อยลูกหลานอย่าลืม ไปทำตามสูตรลุงได้เลย ครับแกงเปรอะ เห็นไหม ดูแล้วอย่าลืมกดติดตาม ให้ลุงด้วย ช่องวิดีโอที่ลุงทำอยู่นี้ช่อง กินอร่อยกับลุงจุน ขอบคุณครับ